มื้อนี้เฝ้าเถียงนาเนาะค่ะ คนเฮ็ดนาเขาบ่อยู่ เขาไปบ้าน ก็เลยได้เฝ้าเถียงนาให้เขา ย้านไก่เขาเสีย ย้านมีขี้ขโมยมาลักไก่ ดังไฟจักหน่อยก่อน สิต้มรางจืด ผสมกับใบเตย ใส่หม้อไว้แล้ว นี่ใบเตย รางจืดอยู่ข้างล่าง ทับไว้แล้ว ต้มล้างสารพิษจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ากินอาหารผักตลาดแน่ หมูเห็ดเป็ดไก่มันมีสารพิษ ก็เลยสิต้มใส่เตาถ่านนี่ละโลด เดี๋ยวให้มันกาจักหน่อย อันบ่ซั้นเดี๋ยวหม้อสิดำแฮง ขี้คร้านขัด ใส่เตาถ่านเนาะค่ะ อยู่เถียงนาผู้เดียว อยู่ผู้เดียวซ้ำ แต่ก็มีหมาสี่ตัวเป็นหมู่อยู่เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศเถียงนา เถียงนาก็มีตู้เย็น เพราะว่ามันมีไฟเข้าถึง นี่แหละค่ะ หมู่ มีหมู่อยู่ น้องพิมพ์ โอ้ย กินข้าวอิ่มแล้ว นอนเอดเลดอาลาดอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ เขามานอนในนี่ บ่ออกไปเฝ้าขี้ขโมยข้างนอกจั่งใดน้อนี่เนาะ พุ้นน่ะ กินอิ่มแล้วนอนเองเลงอังลาง สี่ตัว นั่นตัวหนึ่ง <laughs> ดียังมีหมู่อยู่เนาะค่ะ กินอิ่มแล้วนอนเองเลงอังลาง เอ้ย นอนกับหมาสี่ตัวละมื้อนี้ เดี๋ยวเด้อแม่ต้มยาสมุนไพรก่อน ผัดจังซี่ล่ะ นอนเถียงนาผู้เดียว ไกลหมู่อยู่ค่ะ บ่มีบ้านคนเลยอยู่แถวนี้ มีคอกงัวอยู่เลาะพู้นหน่อยหนึ่ง นี่แหละค่ะ บรรยากาศเถียงนาอยู่ในไฮ่ พัดข้าว พัดข้าว เออ อิ่มแล้วนอนเอดเลดอาลาด ดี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  หลับซะสนะ แค่นี้ละค่ะ